ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าไฮสุดๆนะครับสำหรับตัวละครใหม่ ซึ่งผมว้าวกับ passive ว้าวกับทุกๆ อย่างของมันมากๆ และเรียกได้ว่าผมลองใช้งานมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าการรีวิวแล้วกันในช่องผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยรีวิวตัวละครสักเท่าไหร่ แต่ว่าเรียกประสบการณ์ใช้งานแล้วกันว่า พอใช้งานตัวละครนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยน้องยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับสำหรับเลมกับแรมนะ คือเรมกับแรมเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าควรหาใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะ เพราะผมบอกได้เลยว่ามันเป็น meta อย่างแน่นอน เพราะว่า passive ของมันความหลากหลายของมัน skill ของมัน แล้วก็ cosmetic เนี่ยมันทำให้ฝันผมเป็นจริงครับ มันทำให้ตัวผมเนี่ยมีหน้าอกเป็นที่เรียบร้อยครับ หรือมีนมนั่นเองนะ oh my god หมายความว่าอะไรคือผมพูดเล่นนะ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ชอบแต่งตัวละครเป็นผู้หญิงนั่นแหละน้องๆ หลาย ๆ คนนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยอ่า <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ cosmetic มันก็ถือว่าสวยนะ เพราะว่ามันจะมีอ่าเรื่องของสายฟ้าอะไรพวกนี้แล้วก็ชุดชุดอีอย่างมากเลย แต่ว่าถ้าแต่งเป็นตัวละครผู้หญิงก็จะน่ารักมากๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเป็นพวกชอบแต่งตัวละครเป็นผู้ชายนะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีตาวิงวิงด้วย เออ ก็จะเอาของของเลมมาอย่างเดียวนะครับผม โอเค เข้าเรื่องกันเลย ผมบอกได้เลยนะว่าตัวละครนี้ต้องเป็น meta อย่างแน่นอน เพราะว่าแม่งโคตรเก่งเลย ผมเพิ่งเคยเจอตัวละครที่แม่งแบบเก่งขนาดนี้มาก่อน เรียกได้ว่าโกโจ แล้วก็อะไรต่างๆ นานาที่เป็น Full เอ โอ อี เนี่ย สู้ Circle เอ โอ อี ของน้องธรรมดาธรรมดาวงเล็กๆอ่ะกับตัวนี้ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว passive กัน passive ของเรมกับแรมเนี่ย พอดีว่าเดี๋ยวให้ดู stat ก่อนละกัน ผมโชคดีตรงที่ว่าถ้าได้บริสอีกนะ มันจะบ้ามากๆนะครับ แต่ว่าพอดีว่าผม marksman อีกแล้วเออระยะมันกว้างขึ้นนั่นเองนะ โอเค พอดีว่าผมได้ลด cooldown หรือลด cooldown การโจมตีนะครับ มาที่ C บวกด้วยนะ ก็เลยกลายเป็น สี่จุดห้า วินะครับผม ซึ่งตัว passive ของน้องเนี่ยยิ่งเร็วยิ่งดี เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู passive ของน้องนะครับ อันแรกเลยคือ Clairvoyance นะ Clairvoyance เนี่ยตัวน้องโดยพื้นฐานอยู่แล้วจะไม่มี Critical ติดตัวอยู่แล้วครับ แต่ไอ้ consecutive hit on an enemy builds up crit chance by หนึ่งเปอร์เซ็นต์ on that enemy หมายความว่ายิ่งน้องตีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าศัตรูตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ผมน่าจะตีความมันว่าไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสติด Critical เนี่ย ถ้าเราใส่พวก Familiar หรือว่าพวกของอย่างเช่น Turbo Granny หรือ Padoru อะไรเงี้ยที่มันมี passive ของ Critical เนี่ย อาจจะทำให้ตัวน้องเนี่ยมี Critical ได้โดยที่ไม่ตัวน้องเองไม่ได้มี Critical ยกตัวอย่างเช่น น้องเนี่ยลงไปตีบอสตัวนั้น หมายถึงถ้าสมมติบอสมันเป็นเบจิเบจิเบจิต้าละกัน แล้วน้องตีเบจิต้ามีสิทธิ์ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการตีครั้งนั้นเนี่ยจะติด Critical น้อยมากๆนะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถติดได้ ผมมองว่าเป็น passive ที่สนุกน่าดูนะครับ มันน้อยมากๆแหละ แต่มันก็มีโอกาสติดไง แล้วก็ตัวน้องเนี่ยไม่สามารถติด debuff หรือโดน stun ซ้ำมากกว่า หนึ่ง ครั้งได้ แปลว่าตัวน้องก็เรียกได้ว่าเป็น immune stun แล้วก็ immune debuff ซะด้วยซ้ำอ่ะ ก็คือพวกศัตรูหรืออะไรเงี้ยจะตีอะไรมาเงี้ยน้องจะไม่สามารถติด stun หรือว่าโดนหยุดอะไรก็ตามแต่ได้เลย ก็แปลว่าถ้าน้องไปเล่นในด่าน raid แล้วโดนฟันลด damage มา น้องโดนแค่ครั้งแรกหลังจากนั้นน้องจะไม่โดนอะไรอีกเลย ผมเลยบอกตัวแม่งบ้าไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอความสนุกของมันคือ Fanatical Demon คือท่าของอัปเกรดเก้าของน้องอ่ะพอกดแล้วเนี่ยครับน้องจะเข้าสู่โหมดอีกโหมดหนึ่งพอเข้าสู่โหมดอีกโหมดหนึ่งอ่ะในขณะที่น้องโจมตีอยู่ที่โหมดที่กด skill ไปแล้วเนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยเพิ่มความสามารถหรือว่า damage ของตัวเองเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสามารถเพิ่ม damage ของตัวเองด้วยการกด skill ได้ แล้ว skill กดของน้องเนี่ยความสามารถคืออะไร จะลดความเร็วโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สามสิบ วินาที แล้วก็เอ่อ switch to attack ห้าเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่าจะ attack ห้า ไม่รู้ว่าเพิ่มการ attack เป็นการโจมตี ห้า ครั้ง หรือว่าเพิ่มการโจมตีเป็นเหมือนแบบว่าอ่าเพิ่ม damage ไป ห้า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้ แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าข้างล่างมันเขียนว่า local cooldown แปลว่าน้องเนี่ยไม่ใช่ global cooldown ก็คือเป็น cooldown เป็นตัวตัวไป แปลว่าสามารถที่จะเก็บ stack แต่ละตัวไม่เหมือนกันได้ แล้วพออย่างที่ผมบอกนะว่าผมได้ C บวกมาเนี่ย โอ้โหแม่งตีมันมากทุกคน ไม่ติด stun ไม่ติดอะไร แล้วก็มีโอกาสตีติด critical แล้วก็หนำซ้ำคือตัวน้องเนี่ยไม่ใช่ Full เอ โอ อี บางคนอาจจะเบื่อ Full เอ โอ อี ไปแล้ว น้องไม่ใช่ Full เอ โอ อี แต่มี Full เอ โอ อี นะ แต่พออัปเกรดเก้าเท่านั้นนะ โอ้โห ตีเป็นบ้าเป็นหลัง ผมบอกเลยนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปลง Portal ใหม่ให้ดูนะครับ เป็น Portal สิบ ด่านชิบูย่า ผมถึงบอกไงว่าด่านมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ผมจะลงเป็น Enemy Element เป็นธาตุลมแล้วกันนะครับ ชิบูย่าแบบโซโล่ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมจะมาลอง challenge ในคลิปคลิปนี้ดู ถ้าไม่ผ่านก็แต่ว่าผมจะเอาความเก่งมาให้ดูแล้วกันนะครับ เออ tier สิบชิบูย่า ปกติผมจะแนะนำว่าเฮ้ยชิบูย่าเนี่ยอย่าไปเล่น tier สิบเลยถ้าไม่จำเป็นนะครับ แล้วปกติตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะวัดความเก่งอาจจะต้องไปวัด spider แต่อันนั้นอ่ะผมแค่รู้สึกว่ามันยากเกินไปนิดนึง ก็เดี๋ยวมาลองกันครับ damage ขั้นต้นในการวางน้องนะ สามจุดหกแปด เค ครับ เทียบกับไอ้พวกตัวที่มันเป็นตัวตัวแบบเนี่ยโกโจหรืออะไรเงี้ย โอ้โห ตี สามพัน กว่าทุกคน โคตรแรง อ่ะเดี๋ยวผมลองวางดูขำๆ ปรับหายเลยครับ ตีแรงมาก แล้วเมื่อกี้อาจจะติด critical ด้วย เพราะว่าเลือดมอนมันเลือดมอนมัน ห้าเค อ่ะ น้องตีเท่าไหร่ เนี่ย สามจุดหกแปด เค หายครับ โอ้โห แล้ว หนำซ้ำเลยคือปรากฏการณ์ที่น้องจะทำได้ก็คืออาจจะอะไรรู้ป่ะ อาจจะเนี่ยเจอ บอสรีเลือดเนี่ยตีเร็วจนบอสไม่ทันรีเลือดอ่ะอันนี้ก็คือแบบเล่นควบคู่ไปเลยครับปกติผมจะปั๊มตังก่อนแต่พอเจอน้องนั่นแหละไม่ต้องปั๊มตังนะครับวางตัวไปเลยแล้วนี่ผมเอาฟุบุกิ ลด ความเร็วโจมตีอีกบับบับบับ กันต้นเกมก็โหดวางก็ถูกตีก็แรงผมว่าตัวมันบ้าไปแล้วอ่ะ meta แน่ๆ แล้วที่ผมบอกเล่นแล้วมันมากเพราะว่าท่าแม่งโคตร impact เลยแต่ละท่าเอฟเอฟเฟกอะไรเงี้ย นี่อัพตัวหน้าไปเลยครับอัพเต็มแล้วแล้วอย่างที่บอกนะผมจะจะบอกว่ามันมีหมายถึงว่ามันจะมีท่า full เอ โอ อี ก่อนที่จะเป็นอ่าอัปเกรดสุดท้ายนะครับ คือผมจะไม่ได้รีวิวท่าอะไรให้ดูนะทุกคนผมอย่างที่บอกอะช่องผมไม่ได้ช่องรีวิวนะหมายถึงว่ามาแชร์ประสบการณ์ใช้งานจริงว่ามันจริงๆแล้วก็เล่นว่าแบบเก่งมากๆไหมอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมว่าแม่งโคตรเก่งเลย ตัวแม่งเก่งมาก โอเค เนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็น Full เอ โอ อี แล้วถ้าทุกคนเล่นแบบกลัวหลุดง่ายๆเลยนะก็คือเนี่ยเห็นปะมันอัพแป๊บเดียวอะครับอัพถูกด้วยอย่าลืมนะโกโจไม่อัพอย่างแพงทุกคน ตอนนี้คือผมว่าได้เวลา meta ใหม่แล้วที่ไม่ใช่ Full เอ โอ อี แล้วยิ่งใครอวยน้องนะเดี๋ยวดู damage นะครับมอนมันรีเลือดได้อะ อ่ะอันนี้คือท่าที่อัพเต็มนะครับ ท่าที่อัพเต็มมันจะเป็นแค่ Circle เอ โอ อี ใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะแล้วผมกด Fanatical Demon ไปเลย มาแล้วครับฟาดไวมากอ่ะเนี่ยสองวิออกสองวิออก สองวิออกสองวิออกทุกคน นี่ นี่ สองจุดเก้า วิ ฟาดรัวๆฟาดรัวๆแล้วคิดดูดิแปดสี่ตัวทุกคน โอเคเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วบอสเนี่ยแม่งรัวจัดเลยเนี่ย สองจุดเก้า วิทุกคนแล้วมัน cooldown ใคร cooldown มัน cooldown มันอาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบวินะมันก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะครับแล้วตอนนี้คือ damage ก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าจาก passive Fanatical Demon คือมันจะรีด damage ไปเรื่อยๆอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่พวก Familiar นะพวกแมวอะไรพวกนี้นะตีติด critical นะอื้อหือแบบบ้าบ้าไปแล้ว แล้วคือผมชอบมากๆตรงไหนหรือว่าผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ใช่ Full เอ โอ อี อีกแล้วเว้ย คือการที่บางคนเขาบอกว่าตัว Full เอ โอ อี จะโกง ผมก็แบบเออก็จริงแหละแต่พอเจอตัวละครที่มัน mechanic อย่างเงี้ย เชี่ยคือแบบบ้าไปแล้วเนี่ยดูดิเลือดรีไม่ทันน่ะผมเพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย และนี้คือผมสามารถเงินเหลือเยอะมากทุกคน wave สิบหกอัพเต็มหมดแล้วอะ wave สิบหกอะอัพน้องเต็มหมดแล้วแล้วอย่าลืมอย่างหนึ่งวางได้สี่ตัวนะครับสี่ตัวสี่ตัวตัวละ สองจุดเก้า วินาทีสามวิของผมไม่ออกไปฟันสามวิสามวิสี่ตัวออกไปฟันสามวิอ่ะโคตรรัวทุกคน แล้วดูฮิตมันเยอะมาก มันเป็นตัวละครที่พออัพตันแล้วอะฮิตเยอะมาก ส่วนใหญ่พวก Full เอ โอ อี ออกไปฮิตมันจะไม่เยอะมากนะครับ ฮิตเดียว สองฮิต สามฮิต อะไรเงี้ย โอเคครับผมอัพ ฟูบุกิเลยก็ได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวอัพโกโจสักตัวหนึ่งเพราะว่า เอามา หยุด เอามาหยุด เอามาหยุด ถ้าไม่ได้หยุดก็ไม่เป็นไรครับ เอามาเผื่อเคลียร์มอน Full เอ โอ อี การันตีชนะแน่นอน มาดูกันครับว่าบอสจะหายไปเร็วแค่ไหน หรือว่าผมจะ คิดผิดว่าน้องเก่งมากมายขนาดนั้นนะ คลิปนี้ไม่อยากให้ตัดเลยเลย อยากให้ดูความถี่และความมัน แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ตัวละครตัวนี้กันเร็วๆเลยครับ เพราะว่ามันเล่นมันมาก ก่อนที่เขาจะ nerf หรืออะไรก็ตามแต่เล่นมันมากครับ เล่นมันมาก ผมคิดว่ามันต้องมีการ nerf แน่นอนอะ ไม่ก็อาจจะมีอะไรมาหักล้างให้ตัวน้องคือใช้ศักยภาพตรงนี้ได้ไม่เก่ง ผมคิดไปถึงว่าอาจจะเอาไปเล่นพวก raid ห้าอะไรเงี้ย ง่ายกว่า ง่ายกว่าเดิมอีกอะ ตอนแรกบอกจะใช้ตัวเดียวใช่ไหม ขอเคลียร์มอนก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวบอสมาผมขายเลยก็ได้ ขายเลยก็ได้ โอเค โอเค ผมกดแล้วนะ ปึ๊บ Fanatical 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 เฮ้ย แล้วผมเผลอหามน้องหายไปตัวหนึ่ง อัพใหม่ โหเหลือ รัว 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 เอาหน่อย เอาหน่อย สี่ตัวเอาหน่อย รีดเลือด รีดเลือด ตังผมเหลือเนี่ย ไม่ผ่านวะเนี่ย แต่ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่ทุกคน แต่ไม่น่าจะผ่าน เออ หมดละ หมดก๊อกละ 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 ผ่านหรือเปล่าไม่รู้ ฟีดไปก่อน ฟีดหน่อย ให้น้องได้ตีหน่อย ให้น้องได้ตีหน่อย ไม่ได้ตีแล้วครับ อ่า แพ้ทุกคน เพราะผมเขอไปขายตัวหนึ่ง ไม่ใช่อะไร ผมขายหมดเลยแล้วกัน แล้วผมมาวางตรงนี้ต่อ ไปครับ local cooldown โอเค เหลือตัวเดียวครับ น่าจะสู้ไหวแล้ว จุดเก้าวิ โอ้โห มอนมันรีเลือด แต่นี่คือ tier สิบชิบูย่าแบบโซโล่ทุกคน เลือด สอง เอ็ม อ่ะ สบายอ่ะ บอสเลือด สอง เอ็ม อ่ะ จริงๆผมไม่ค่อยเล่นพวกชิบูย่า tier สิบสักเท่าไหร่อย่างที่บอกครับ มันก็อาจจะไม่ผ่านนะ ดูดิ มันมันรีเลือดไม่ขึ้นแล้ว บอสแบบรีเลือด หมื่นห้า หมื่นห้า โอเคทุกคนอาจจะไม่ต้องเล่นต่อละ เพราะมันไม่ผ่านนะ แต่ผมให้มาดูความโหดว่า อ่ะ เนี่ย มันเล่นไม่ผ่าน แต่ เก่งปะ โคตรเก่ง สอง เอ็ม กว่า สอง เอ็ม กว่าคือหายแบบสบายสบายสบายเลยครับ ผมก็เลยแบบว่าบ้าไปแล้ว ตัวละครมันบ้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเรมกับแรมเนาะจากประสบการณ์การใช้แล้วก็มาแชร์กัน เป็นตัวที่สนุกมากๆ แล้วก็คิดว่าอีเวนต์นี้น่าจะสบายแล้ว ถ้าผมมีเรมกับแรมเนาะ ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างนะครับ คิดว่าตัวมันเก่งไหม หรือตัวมันเท่ไหม หรือว่าคิดว่า ZNOOZE มีหน้าอกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ ง่ายๆคือ ผมมีนมแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย